ความหมายของยาแผนโบราณและยาสมุนไพร ยาแผนโบราณคือยาที่ใช้ความรู้และวิธีการรักษาตามตำราโบราณที่สืบทอดกันมา ไม่อิงหลักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มักผลิตจากสมุนไพร พืชสัตว์หรือแร่ และต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากกระทรวงสาธารณสุข ยาสมุนไพรคือผลิตผลจากพืชสัตว์หรือแร่ที่ใช้เป็นยาเพื่อรักษาโรคหรือบำรุงร่างกาย มักอยู่ในรูปแบบธรรมชาติ หรือผ่านการแปรรูปเล็กน้อย และเป็นส่วนประกอบสำคัญของยาแผนโบราณและยาแผนไทย สรุปความแตกต่างโดยทั่วไปคือ ยาแผนโบราณมักเป็นตำรับยาที่มีสมุนไพรหลายชนิดผสมกันและผ่านการปรุงหรือแปรสภาพตามตำรับโบราณ ยาสมุนไพรคือพืชหรือผลิตผลธรรมชาติที่ใช้เป็นยาอาจเป็นสมุนไพรเดี่ยว หรือผสมในตำรับยาโดยอาจไม่ผ่านการปรุงมากนัก ประเภทของยาแผนโบราณและยาสมุนไพรที่นิยมใช้ในชุมชน ยาตามองค์ความรู้ดั้งเดิม Traditional Herbal Medicine เป็นยาที่ได้จากสมุนไพรตามตำราแผนไทยแผนจีน หรือการประกอบโรคศิลปะแพทย์แผนโบราณ โดยมีความปลอดภัยและสรรพคุณที่เชื่อถือได้ โดยไม่ต้องศึกษาทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม แบ่งเป็น ยาแผนไทยได้แก่ ยาที่ได้จากสมุนไพรโดยตรงหรือผ่านการผสมปรุง หรือแปรสภาพตามตำรายาแผนไทย ที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติ สมุนไพรประจำบ้านที่นิยมใช้ดูแลสุขภาพ กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกได้แนะนำสิบพืชสมุนไพรที่คนไทยนิยมใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ กระเพราแดง แก้ปวดท้องท้องอืดขับลม ขิง บรรเทาอาการท้องอืด คลื่นไส้ ตะไคร้ ขับลมเจริญอาหาร ช้าพลู ขับลมแก้ท้องอืด บัวบก แก้ไข้แก้ร้อนในรักษาแผล ฟ้าทลายโจร แก้ไข้บรรเทาอาการหวัด มะกรูด แก้หน้ามืดวิงเวียนแก้ไอ มะระขี้นก แก้ไข้เจริญอาหาร ว่านหางจระเข้ รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก สะระแหน่ บรรเทาวิงเวียนหน้ามืดขับลม ประเภทของยาแผนไทยตามรสยาและสรรพคุณ แบ่งตามรสและสรรพคุณ เช่น ยารสร้อน ใช้ขับลมแก้จุกเสียดเช่นขิงข่า กระเพราแดง ยารสเย็น ใช้ลดไข้เช่นตำลึงรากมะเฟือง ยารสสุขุม แก้ลมหน้ามืดใจสั่นเช่นโกฐต่างๆและอบเชย ยาแผนไทยที่ควรมีในตู้ยาประจำบ้าน ประกาศราชกิจจานุเบกษา แบ่งเป็น ยาสำหรับใช้ภายนอกเช่นไพล บรรเทาปวดเมื่อย ว่านหางจระเข้ รักษาแผลไฟไหม้ ยาสำหรับรับประทานเช่นขมิ้นชัน แก้ท้องอืด มะขามแขก แก้ท้องผูก ฟ้าทลายโจร แก้หวัด ยาแก้ไอผสมมะขามป้อม วิธีการใช้ยาแผนโบราณและยาสมุนไพรอย่างถูกต้อง หลักห้าถูก ดังนี้ หนึ่ง ใช้ถูกต้น สอง ใช้ถูกส่วน สาม ใช้ถูกขนาด สี่ ใช้ถูกวิธี และ ห้า ใช้ถูกโรค ใช้ถูกต้น คือ ต้องใช้สมุนไพรที่ถูกต้องตามชนิด และชื่อพฤกษศาสตร์ เพราะชื่อสมุนไพรบางชนิด อาจมีชื่อพ้องหรือชื่อท้องถิ่นแตกต่างกัน การใช้ต้นสมุนไพรผิดชนิดอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นควรตรวจสอบต้นสมุนไพรให้ถูกต้องก่อนใช้ ใช้ถูกส่วน คือ สมุนไพรแต่ละชนิดมีส่วนที่ใช้ทำยาแตกต่างกันเช่นราก ใบ ดอก ผล ซึ่งแต่ละส่วนมีสารสำคัญและฤทธิ์ทางยาที่แตกต่างกัน บางส่วนอาจมีพิษ ดังนั้นต้องใช้ส่วนที่ถูกต้องตามตำรับยา ใช้ถูกขนาด คือ ปริมาณและขนาดของสมุนไพรที่ใช้ต้องเหมาะสม เพราะแม้สมุนไพรจะปลอดภัยในปริมาณที่เหมาะสม แต่ถ้าใช้เกินขนาดอาจเกิดอันตราย โดยเฉพาะเด็กเล็กควรใช้ตามคำแนะนำ และไม่ใช้ติดต่อกันนานเกินไป ใช้ถูกวิธี คือ วิธีการเตรียมและใช้สมุนไพรต้องถูกต้องตามตำรับเช่นต้ม เคี่ยว คั้นน้ำ ดองเหล้า หรือใช้สด การเปลี่ยนวิธีเตรียมยาอาจทำให้สารสำคัญเปลี่ยนแปลงและเกิดอันตรายได้ ควรศึกษาวิธีใช้ให้ละเอียดและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ใช้ถูกโรค คือ ต้องใช้สมุนไพรที่เหมาะสมกับอาการและโรค เช่นใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ช่วยระบายเมื่อท้องผูก ไม่ควรใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ฝาดสมาน ในกรณีนี้และถ้ามีโรคประจำตัวหรือใช้ยารักษาอื่น ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ร่วมกันเพื่อป้องกันผลข้างเคียงหรือปฏิกิริยาระหว่างยา ข้อควรระวังและอันตรายจากการใช้ยาแผนโบราณและยาสมุนไพรผิดวิธี หนึ่ง อันตรายจากโรคที่ขาดการรักษาอย่างถูกต้องผู้ป่วยบางรายอาจหยุดใช้ยารักษาโรคแผนปัจจุบัน เพราะเบื่อหรือเชื่อว่าสมุนไพรจะรักษาหายได้ทั้งหมด แต่สมุนไพรหลายชนิด อาจไม่มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคจริงเช่นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือหืด ทำให้โรคกำเริบและเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ สอง อันตรายจากฤทธิ์ของสมุนไพรโดยตรง สมุนไพรบางชนิดมีสารพิษที่อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงรุนแรง เช่น มะเกลือ มีสารแนฟตาลินที่เป็นพิษต่อประสาทตา ยี่โถใบ มีสารพิษที่ทำให้หัวใจเต้นช้าลงและอาจหยุดเต้นได้ สมุนไพรบางชนิดทำให้เกิดอาการแพ้เฉพาะบุคคล เช่นนมผึ้ง ที่อาจทำให้เกิดอาการหืดรุนแรง สาม อันตรายจากสารเจือปนในสมุนไพร สมุนไพรหรือยาแผนโบราณบางชนิดอาจมีการปนเปื้อนสารอันตราย เช่น สารหนู ที่อาจเพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง สเตียรอยด์ที่ใช้ผสมเพื่อให้ยาออกฤทธิ์เร็ว แต่ถ้าใช้ติดต่อกันนานจะทำให้ติดยาและเกิดอันตรายเช่นแผลในกระเพาะอาหาร หัวใจวาย หรือช็อกเมื่อหยุดยาเฉียบพลัน สารประหลอดทำให้เกิดพิษ ไตวาย เหงือกอักเสบ ตะกั่วทำให้ปวดท้อง โลหิตจาง กล้ามเนื้ออ่อนแรง สารเจือปนเหล่านี้มักพบในยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือซื้อจากแหล่งไม่น่าเชื่อถือ สี่ อันตรายจากการใช้สมุนไพรผิดชนิดหรือผิดวิธี ใช้สมุนไพรผิดชนิดอาจเกิดพิษหรือไม่มีผลรักษา ใช้ส่วนของพืชผิด เช่นใช้ใบแทนราก หรือใช้ส่วนที่มีพิษ วิธีเตรียมยาไม่ถูกต้อง เช่นต้มผิดวิธีทำให้สารสำคัญลดลง หรือเกิดสารพิษ ใช้ขนาดยาเกินหรือใช้นานเกินไปอาจทำให้เกิดพิษสะสม หรือผลข้างเคียงเช่น ตับอักเสบไตวายหรือเลือดออกง่าย ห้า ปฏิกิริยาระหว่างสมุนไพรและยาแผนปัจจุบัน สมุนไพรบางชนิดอาจเสริมฤทธิ์หรือลดฤทธิ์ของยาแผนปัจจุบัน ทำให้เกิดผลข้างเคียงหรือประสิทธิภาพในการรักษาลดลง ดังนั้นควรแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรเมื่อใช้สมุนไพรควบคู่กับยาอื่น ข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัย ปฏิบัติตามคำแนะนำการใช้ยาอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงการใช้ในหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรและเด็กเล็กโดยไม่จำเป็น หากมีอาการผิดปกติเช่นผื่นแดงคันหายใจลำบากควรหยุดใช้และพบแพทย์ทันที ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ยาแผนโบราณหรือสมุนไพรทุกครั้ง การดูแลสุขภาพด้วยยาแผนโบราณและสมุนไพรในชีวิตประจำวัน ใช้สมุนไพรประจำบ้านที่หาได้ง่ายและปลอดภัย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้แนะนำสิบพืชสมุนไพรประจำบ้านที่นิยมใช้ดูแลสุขภาพ ได้แก่ กระเพราแดง ช่วยแก้ปวดท้อง ท้องอืด ขับลม ขิงช่วยบรรเทาอาการท้องอืด คลื่นไส้ และช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ตะไคร้ช่วยขับลม ขับปัสสาวะ บรรเทาท้องอืด ช้าพลูช่วยขับลม แก้ท้องอืด บัวบกช่วยบำรุงสมอง แก้ช้ำใน รักษาแผลไฟไหม้ ฟ้าทลายโจรช่วยแก้ไข้ บรรเทาอาการหวัด มะกรูดช่วยแก้อาการหน้ามืด วิงเวียนและบำรุงเส้นผม มะระขี้นกช่วยแก้ไข้ ทำให้เจริญอาหาร และช่วยลดน้ำตาลในเลือด ว่านหางจระเข้ช่วยสมานแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก สะระแหน่ช่วยบรรเทาวิงเวียน หน้ามืดและขับลม การบริโภคสมุนไพรในรูปแบบอาหารและเครื่องดื่ม ใบและผิวมะกรูด ใช้ใส่ในอาหารหรือต้มเป็นน้ำสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาการวิงเวียน ขิง ใช้ในอาหารหรือต้มน้ำดื่มช่วยขับลมและบรรเทาท้องอืด ตะไคร้ ใช้ในต้มยำหรือน้ำสมุนไพรช่วยขับปัสสาวะและล้างพิษ ใบบัวบก ใช้ทำเป็นเครื่องดื่มหรือต้มดื่มช่วยบรรเทาอาการฟกช้ำและบำรุงสมอง น้ำตะไคร้ น้ำกระเจี๊ยบแดง และน้ำสมุนไพรอื่นๆช่วยบำรุงสุขภาพและลดไข้ การใช้สมุนไพรภายนอกเพื่อบำบัดและดูแลสุขภาพ ใช้ลูกประคบสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ น้ำมันไพลและน้ำมันหอมระเหยสำหรับนวดลดอาการปวดและอักเสบ ทิงเจอร์หรือครีมสมุนไพรเช่นทิงเจอร์ทองพันชั่งใช้รักษาโรคผิวหนังบางชนิด สมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายและชะลอวัย กระเทียม มีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอการเสื่อมของเซลล์ ใบย่านาง รางจืด กระชาย กระเจี๊ยบ ดอกคำฝอย ชาเขียว พลูคาว ตรีผลา ขมิ้น ขิง กะเพรา ว่านหางจระเข้ ขึ้นฉ่าย มะตูม ตะไคร้ พริกไทย บอระเพ็ด ช่วยบำรุงระบบต่างๆของร่างกายปรับสมดุลธาตุและต้านการอักเสบ การดูแลสุขภาพด้วยอาหารพื้นบ้านที่มีสมุนไพร เมนูอาหารไทยหลายชนิดใส่สมุนไพรเพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางยาเช่น ต้มยำ ต้มโคล้ง เมี่ยงคำ และข้าวยำ จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ในเรื่องยาแผนโบราณและยาสมุนไพร ครูขอให้นักศึกษาทุกคนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนทั้ง ห้า ข้อ และส่งในสัปดาห์ต่อไปที่พบกัน ขอให้มีความสุขในการเรียนรู้นะครับ สวัสดีครับ